สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนสุบองสุบอนนะจ๊ะ ที่เขามาหาส้มส่องบ่อดาวพี่น้อง บรรยากาศคือคือฝนสิตกนี่บ่ดาวว่ามื้ออื่นฝนจะตกเนาะครึ้มแห้งพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณห้านาฬิกาเนาะพี่น้องเนาะ ห้าโมงหรือสิบห้านาฬิกาอุ้ย อย่าให้ว่าพี่น้องว่าผิดอยู่เด้สิบเจ็ดนาฬิกา <laughs> สิเว่าผิดเว่าถือจะเป็นคือสาวพรน่ะแหละสาวพรคนดังพี่น้อง บรรยากาศอยู่ หนานองพี่น้อง บรรยากาศยามแรงๆครึ้ม แต่บ่ลมเมื่อวานนี้ผัดลม มื้อนี้ผัด บ่ลมพี่น้อง ลูกสาวก็พ่อเพิ่นกับผู้และ คือเก่าพี่น้องเดี๋ยวสิไปนำ ตอนนี้เราก็มานึ่งข้าว ก่อน
ใหญ่กว่าน้ำเสือก็น้อยเสือ
บรรยากาศทางนี้พี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียงแต่กระดิ่งงัว เงียบสงบ ป้าทางเทิงหลังเทียงปะแทง ครึ้มแห้งเลยเนาะ นี่คือมันสิมาแล้วนี่
ว่านนี่ก็นั่นนี่แหละ
ครึ้มอยู่ในนี้แหละ อันนี้หัวผักบัวเอามาตากแล้วพันมันจะออกแบบเขียวๆนั่นเลยบุหู
ที่ลูกเขาว่าอยู่คนที่ห้ามมัน
อือ
มันแห้งเลย
หัวผักบัวพี่น้องเฮาปลูกไว้ แล้วมันแก่แล้วเฮาก็เอามาตากเนาะเพื่อว่ามันเหลือก็ไว้ปลูกปีหน้าได้ ปลูกยามฝนน่ะมันบ่ได้
ลืมไว้เลย
อือ กำลังข้างหม้อหนึ่งพี่น้องกำลังสิมา เตรียมนึ่งข้าว
กลางมันแห้ง
ข้าวยามแลงๆผูเป็ดไก่กระถากิน
เอามาเกลือเลยดิ เกลืออยู่หน้าผมเบิดเละไว้
ไก่ไก่ห้าวบ่นี่ตัวผู้ซีมงามสองตัวค่ะ
แม่นเบิด
แม่นเบิด กับเท่าแม่พี่น้องเท่าแม่ก็เลี้ยงแต่งัว
ไปหา ไปหาตู้
งัวก็ดื้อดื้อบางแน่ผู้
ทำไมเลย
ปันสิอยู่จะซื้องัวตัวเองอ่ะอันโตข้างนอกก็จะเป็นงัวเขาน้องแม่มแน่ เออแม่นบ่หรือว่างัวเฮาเบิดเนี่ย
ว่าเขาแดงเบิด
อืม
ว่าเขาเป็นหัวดำ
อืมอืม
แดงน้อยตัวหนึ่งบ่แดงต่างอยู่ของเขาผูกใกล้
ทำไงพี่น้อง
ตัวแดงของเขาบ่ได้ มาหาตู้
ต้นบักม่วงกับบ่เป็นปีนี้พี่น้องเอ้ยได้สิกินบักม่วงกับซอปีกายเดี๋ยวอุ้ยเฮามานะพี่น้อง ม่วงกับซอมันย่างอยู่
ยังบ่เป็นยักไปดอกเขาบ่ลงค่ะ
อืมปีนี้นะฮอดบ่เป็นสามผูกเป็ดไก่กันยังตายย่างตามรังให้ก็มันสิเกลือเพิ่นได้นี่ย่างตามรังสวดๆเอาไปกินยามหน้าพี่น้องยามมันอึดมันหิวช่วงยามดำนาเลี้ยงไว้ก่อน ถนอมไว้ <laughs> พอฮอดยามดำนาแล้วเฮาสิบ่มีเวลาอัน แบบว่า หาหาอยู่หากินเฮาผัดมุ่งหน้าทำแต่อันลกกาดำนาเนาะจักหลายหลายอย่างหั้นนะ
เรื่องมันใหญ่หรอกขากิน
แม่น
ย่ามนี่กินยัง
อืม <laughs> มาพี่น้องหนึ่งข่าวยามแรง เอาสิพาพี่น้องตกเทียงเลย เขารักบ่ยังมีคนรักอยู่เลยบ่ อืม
ย่างไปในแก่งยังใส่
อืมอืม
มันบ่เห็นเด้
สบายดีพี่น้อง
ไป
ทำหน้าที่ของตัวเอง
จะตายหรือยัง
ทุกวันพี่น้อง
บ่เห็นมาเด้
มันก็เสียน้ำเนาะ เอาผืนไก่พี่น้อง เกลือมันก็รักเสีย
ก่อนแรกคนเดียวไปใน
รัก ไปนำ
แก่งยังไปใส่
หนึ่งเขาย่ำแรงพี่น้องไว้กินแต่เมนูคอยมาทำหลังเขาต้องหนึ่งก่อนนะนะ น้องเนยก็ไปน้ำพอเพื่อนพี่น้องเอ้ยได้สิพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่ จักหน่อยเนาะ หนึ่งเส้นมวย มวยหนึ่งเขาพี่น้องเอ้ย เขายืนเท่ากับเรือมากลายเลย มามาหลายเติบ
ร้านก็บ่เล่นใส่เบิด
หมด
ไปเล่นมื้ออื่นเฮากินบ่เบิด
หมดเนี้ยคือลายแท้
พอออก
พี่น้องเอ้ยหมด ตัวนี้บ่ใส่หรอก เกลือมา อันเรืออันเขาเย็นมันเรือกับไว้เกลือเกลือมาพี่น้อง
เหี้ยนี่หาตัว
ไก่ฮะนะ อ้าวพี่น้อง
เจ็ดโตตัวนี้กูขาที่นี่นะเด้
ไก่เสียเหรอ
พาลูกขึ้นไปเผาเลยค่ะ
บางเทื่ออัน
วางลงไปลงได้นะปลาหัวตอนนั้นน่ะบ่ได้ส่งปลา
บางเทื่อกับม้าบางเทื่อกับคนนี่แหละ
เฮ็ดตายเนี่ยหาบ่เห็นเลยเด้
ไก่ เฮาก็นับทุกมื้อแล้ว เพราะว่า แบบว่าเฮาก็บ่ได้ขังมันหั้นนะพี่น้องปล่อยตามกินตามธรรมชาติ บางเทื่อก็มาเขาเฮ็ดบางเทื่อก็ คนนี่แหละ มีสองอย่างแหละ หนึ่งลายเลยพี่น้องหนึ่งแต่ละมื้อหนึ่งมันก็ลายหนึ่ง หาข้าวนะหอมหอม แต่แบบเป็นข้าวเหนียวใหม่ค่ะเด้ข้าวผึ่งอัน มันเป็นข้าวพันธุ์อิหยังเนาะมัน ข้าวเหนียวพันธุ์มันออกมาใหม่แล้วมันหอม มันบ่แม่นข้าวเตี้ยแดงเด้ เป็นเม็ดสีขาวๆข้าวค่ำสิบหกหรือว่าค่ำสิบเก้านี่บ่จ๊ะ ถ้าสิแม่นเด้อพี่น้องโอ้ผิดบ่ถือก็ขอโทษนำหลายๆ เป็นข้าวเหนียวพันธุ์ที่แบบหอม ขนาดก้ามันหั้นนะเวลาเราไปเพาะพันธุ์มันน่ะ มันก็ยังหอมเลย อู้ยขึ้นมาอีกแล้วเด้สิได้อัน สังหารไก่ยามมื้อแลงเลยแหละ ถ้าสิว่าปิ้งไก่ตำบักหุ่งก็เพิ่งกินไปเนาะ เชอลงแม่ โอ้ยโพดว่าโซ่ อืม แม่แม่ห้องไปเลย ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดพี่น้องเอ้ย ส่วนไลน์เนาะพี่น้องคอมเมนต์หรือถามกันเข้ามาแบบว่า ยามมื้อเช้านั่นบางบางมื้อเฮาก็แบบออกมาอยู่ออกมาหนึ่งแต่บางมื้อนะเฮาก็บ่ได้ออกมาเนาะทีหนึ่งเป็นแบบว่า ช่วงยามยามมื้อแลงหลายกว่า ยามมื้อแลงบางมื้อก็อีแม่หนึ่ง บางมื้อก็เฮาหนึ่งนั่นแหละ แต่ส่วนหลายก็ตอนเช้าอีแม่สิ ก็แล้วแต่ละพี่น้องเอ้ย บ่ได้บังคับอิหยังกันนะทำหน้าที่ของตัวเอง ให้ดีที่สุด ก่อนสิไปใส่ก็พี่น้องห่วงนี่แหละ จะไปบุญกับ เบิดงบหลายไปมื้อไหนก็แบบว่าบ่ได้ซื้ออิหยังนะแต่มันแพงไปบุญพระธาตุโพนนะ เพราะว่าทุกของทุกอย่างก็แพง เสียไปมื้อนั้นนั่น เบิดไปจากแสนเนาะสอง ประมาณสามแสนพันกว่าบาทถูกจักพี่น้องเลย จักซื้ออีหยังเนาะ ซื้อกินแล้วก็ซื้อหน่อไม้ ซื้อไข่อะไรมากิน กะขนาดนั้นที่ว่าประหยัดเลยได้หักเบิดนะ มันก็มันก็เสียค่าไปบุญเนาะมันก็มีที่จอดรถแต่เขาก็เก็บเงินเนาะที่สถานที่จอดรถเก็บอยู่ประมาณสิบพันกีบแล้วก็เน็บอันดอกไม้ ก็ห้าพัน แล้วก็ เสียน้ำค่าน้ำมันโอ้ไปนี่ก็เสียหลายอย่าง <laughs> เสียหลายอย่างพี่น้อง แต่ก็ไป ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเขาก็จัดงานเป็นเทศกาลใหญ่เลยทางบ้านเฮา เป็นที่เหียบหอยพี่น้อง สุดยอดแต่ส่วนนี้มันมีหมดก็เลยว่าคลิปนี้เอาไว้ให้อัน ไว้ให้มา เรือบ่หลาย โอเคพี่น้องตอนนี้เฮาสิไปนำเบาดาวอยู่ไสเพิ่นก็ไปไปยังกับลูกสาวเพิ่น ติดตามไปเบิ่งนำกันได้อพี่น้องเด้อเบาดาวอยู่พี่พี่น้องเอ้ยเตะแต่ก็ทุกมื้อ พี่กับน้องเนยพี่น้อง เฮงไปได้ชิม ฮะ พาเฮาไปเล่นสไลเดอร์เนี่ยถ้ามีรถใหญ่สิพาไปอยู่เนยบอกเลขหกโตให้แม่น้ำถือก่อน อยากไปเล่นสไลเดอร์พี่น้องน้องโมน้องแม่มเขาไปบุญเบิดเรือแต่น้องเนย คำพองไปเบิด แล้วบ่ไปกะยาเนาะ เออมันไกลลูกมันไกล ถ้าถ้าไปบุญบ้านอลีดเป็นได พระธาตุพลไกล
ไปบ้าน อยากไปดิใครที่
เฮาอยากไปเล่นสไลเดอร์โอ้ยสงสารนางพี่น้องอยากไปบุญหมู่ไปเบิด นางบ่ได้ไป ส่วนพ่อดาวก็เตะตะกร้ออยู่พี่น้องเอ้ย
กูก็เตะได้อยู่ดอกเห็นว่ากัน
บรรยากาศมันอยากครึมๆมาได้บ่ฮู้
จะเตะได้เลยเว้ย
อืม อืม โอ้ย
หกสอง น่าก็เห็นลูกนั่นนี่นะ
เออ สุเพิ่นพากันเตะตะกร้อพี่น้องเอ้ย เนย บ่ไปกะยาเนาะถ้าไปบุญบ้านสีสว่างเนาะ อ่า อยากไปบุญ ถ้าไปบุญบ้านสีสว่างก็พอ ไปบุญบ้านอลีด
กันเล่น
ฮะอยากไปตอนแรกนี่ อุ้ยไปไปไปอิงมันเปื้อนเลยค่ะใส่ชุดงามๆบัดสิไปอิง เปื้อนบ่แล้ว ส่วนพอไปตินะมันหนาวยามมื้อคืนไม่นำนั่งมอไซค์พอดีแข็งตายเลย ก็เลยบ่อยากไปนางบ่อยากไป
แดงใส่
อืม ชวนลองเบิ่งเฮ้ย ไปพอพาไปจังไปสิบ่อยากนอนสิไปฮอดบุญเลยสิบ่อยากนอนซะบ่สิบ่ได้ขึ้นมักสไลเดอร์ซะบ่
ใครเจออยากง่ายอยากกับอู้เอาขึ้นรถ
ย่านแม่ให้ ย่านแม่อีร้อยบ่ให้ไป มันไกล
ขั้นไก่ดิ
คันไก่น่ะไปได้คันไก่อันนี้มันไกล
สองสามเลยได้เมเดีย
เนาะบ่ไปก็ย่าเนาะ อู้ ไม่ไม่ไม่ทีมทีมทีมเล่งตะปูนะ
ส่งล้นส่งขาดเนี่ยกูว่ามึงก็ได้
จะจองที่นางนี่ก็ต่ำ
ไปลูกเดียวพี่น้องหูกันแพ้เลยชนะ
ส่งบ่ล้นจักบาทเว้ย
น้องเนยเชียร์ไผเนย
อย่าเลี้ยงโดนลายไม่ติดจอย
ฮะ
เจ้าลาว
เชียร์พอดาวโอ้ย
บ่เตะดอกลูกนี้
สามสี่
สามสี่
โอ้
โอ้ย ไปเมื่อ
สวัสดีพี่น้อง มุ้ยเกิดเต้
เมื่อไหร่บ่เด้
เตียวเพนบ่มีเกิบพี่น้องมื้อนี้เพิ่นบ่มีเกิบ หมู่เลยมีเกิบเบิดเอ้าบ่มีผู้หนึงเนาะ มานำกับ
ศูนย์ก่อนหนึ่งศูนย์ ก็จะมาหนึ่งหนึ่งเท่าไหร่
เจ็บตีน อืม
ไอ้เราเล็กน้อยแล้วมะ
ไป เดินทางกลับบ้านเลยไปเมื่อ ใช่ว่าสิชวนไปใช้บอกบอกดู
จะไปไปเด้อ
สิชวนไปบอกไรเด้อ
ไม่ได้ไป
ได้หมู่กับสิไปว่าสัพี่น้อง น้ำบ่ดาวกลับมันค่ำเลย
ไอ้คุณใจเอาเขียนไป
อย่าให้พ่อเข็มไป
เอาเขียนไป
โอ้ย ไปจังไดมันไกลกระดอเนาะ
ลงลง ลง
ไปบ่
ไอ้เหมือน
ไปมื้อนี่ ลูกสาวอยากไปบุญพี่น้องเอ้ย
ทำกัน
พาเขาไปแน่ มันไกลยังวะหูน้องแม่มเลยเขามีรถอืมหุ่นไดเด้เขาไปเบิดครอบครัว อืม เอกหน่อยก็ไปได้นี่เนาะ ไปเบิด อืม คำพ่อก็ไป บ่ได้ไปบ่ยอมดอก
ให้ไปดิ
เฮาอยากไปเด้โอ้ยสงสารพี่น้องอยากไปบุญ
พาไปเนี้ย
พาเฮาไปแหน่ บ่ไปก็ยามันใกล้ๆนี่ผู้เขาเดี๋ยวสิขึ้นรถแล้วพี่น้องน้องแม่มคือไวแท้ สิขึ้นรถแล้ว เขาบ่ให้ไปนำดอกเขาไม่น่ามีรถใหญ่ใครอยู่ เออ ไม่น่าพมีเลยแค่สองล้อนี่ เสียไปได้กินขี้ฝุ่นแล้วก็อากาศกันหนาวๆอุ้ยไม่น่าไปเลย เพื่อสิฮอด
หวดเข้าเดียว
บ่ฮอดข้าวเดียวมันไกลมันไกล นั่งรถจนไกลๆผู้ จนเมื่อยโอ้ยอึสองโตนี่ก็จังเอียงได้พี่น้องมึงดู หมักเหยาะกันนะฮอหน้าขึ้นหยุดไหม หยุดมอยกินข้าวรถ เออ ยังได้ก็มาสิกัดมาสิกัดมือ บิตีมันนะมันกัดมือเลยบ่มี บ่มีอัน เงินไปฉีดยาได้ขอบคุณขอบคุณเลยหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชม
กินขนมนี่
กินขนมอีกแหละเบิ่งดู <laughs> สิเลี้ยงไว้อยู่บ่แนวนี้นะ ลาแหละพี่น้องไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาแหละสบายดีรถรถสิล่มรถสิล่ม